ดูสื่อเกาหลีใต้และชาวเน็ตเนติเซนกันบ้างนะคะ จะมีความคิดเห็นอย่างไรเมื่อลิซ่าไปออกงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า ปัจจุบันนี้ลิซ่าก็ถือว่าอยู่นอกวงการเคป๊อปกันไปแล้วค่ะ ส่วนน้อยเป็นอย่างมากเลยที่เราจะได้เห็นลิซ่ากลับมาทำงานออกรายการณประเทศเกาหลีใต้ ส่วนมากแล้วค่ะ เราจะได้เห็นลิซ่าไปออกงานถ่ายรายการต่างประเทศสักมากกว่าค่ะ ล่าสุดเลยที่ลิซ่าได้มาถ่ายคอนเทนต์ When I Am With You นะคะ ตีสะโพกหมุนสะโพกจนกลายเป็นไวรัลไปทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ ก็อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ เราจะได้เห็นว่าสื่อนะคะก็ยังคงจับตามองลิซ่าอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงชาวเน็ตเนติเซนประเทศเกาหลีใต้เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าติดตามข่าวลิซ่าอย่างต่อเนื่องอยู่พอสมควรค่ะ แต่ก็ไม่ได้ตีข่าวฉ่ำเหมือนกับต่างประเทศนะคะ ซึ่งจะได้เห็นว่าสื่อต่างประเทศต่างก็ตีข่าวลิซ่ากันฉ่ำหนักมากเลยหลังจากที่ปรากฏตัวณ Met Gala สองพันยี่สิบห้า ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของลิซ่าก็สามารถสร้างความปั่นป่วนสั่นสะเทือนนะคะ เป็นที่ต้องตาต้องใจของสื่อไปทั่วโลกค่ะ สิ่งหนึ่งเลยสื่อเกาหลีใต้ก็ตีข่าวหุ่นกับลิซ่าเช่นเดียวกันนะคะ บอกว่าปัจจุบันนี้ลิซ่ามีหุ่นที่ดี fit and firm มากยิ่งขึ้น เมื่อเทียบกับเธอก่อนหน้านี้ค่ะ ปัจจุบันลิซ่ามีลุคที่สวยสายฝอฮอลลีวูดดาราขนาดนี้หุ่นก็เชฟบะเป็นอย่างมากเลยค่ะ สื่อเกาหลีใต้ได้บอกว่า ในโลกของเคป๊อปไอดอลมักจะได้รับความชื่นชมเป็นอย่างมากเลยจากสัดส่วนร่างกายของเธอเหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้ลิซ่า blackpink เธอโดดเด่นมาอย่างยาวนานกับหุ่นที่เพรียวผอมบางราวกับนางแบบลิซ่าเองก็เป็นที่รู้จักว่าเธอนั้นมีขาที่ยาวมีเอวที่คลอด แล้วก็มีหุ่นที่ผอมเพรียวระดับตำนาน ดาราสาวชาวไทยผู้นี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งแฟชั่น และความงามไม่เพียงแต่ในเกาหลีใต้เท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงทั่วโลก และแฟนๆ ต่างก็สังเกตเห็นว่าเมื่อไม่นานมานี้ลิซ่ามีน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นเล็กน้อย และพวกเขาก็ชอบมันมากด้วยเช่นเดียวกัน ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแฟนๆ สังเกตเห็น ร่างกายของลิซ่านั้นมีต้นขา มีสะโพกที่ดูอวบอิ่มขึ้น แล้วก็รูปลักษณ์โดยรวมของเธอนั้นมีสุขภาพที่ดี และมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็การปรากฏตัวของเธอล่าสุดลิซ่าก็ดูเปล่งปลั่งรูปร่างของเธอมีความเพรียวบาง มีรูปร่างโค้งมน แล้วก็สมดุลมากยิ่งขึ้นจนแฟนๆ เรียกเธอว่าเป็น Mother Era อีกหนึ่งหัวข้อได้บอกว่า รูปร่างของลิซ่า blackpink ในภาพ Met Gala จนกลายเป็นไวรัลทำให้ปฏิกิริยานี้ร้อนแรงจนชาวเน็ตต่างก็อึ้งทึ่งเป็นอย่างมาก บนแพลตฟอร์มออนไลน์ชาวเน็ตเกาหลีใต้พาน .net ได้มีการออกมาแชร์รูปภาพแล้วก็ข้อความบนพาน .net นะคะ บอกว่าลิซ่าในงานแฟชั่นโชว์สุดอลังการ จนกลายเป็นกระแสไวรัลอย่างรวดเร็วโดยมีผู้เข้าชมมากกว่า ห หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ครั้ง โดยโพสต์นี้บอกว่าร่างกายของลิซ่านั้นสวยน่าทึ่งมาก จนได้กลายเป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก แฟนๆ นะคะ ต่างก็ react รูปลักษณ์สัดส่วนของลิซ่า ต่างก็แสดงความคิดเห็นใน สอง มุมมองนะคะ มีทั้งมุมมองเชิงบวก แล้วก็เชิงลบค่ะ ต่างก็บอกว่า ส่วนตัวคิดว่าช่วงร่างของลิซ่าสวยที่สุดจริงๆ เธอดูเหมือนใส่ชุดอะไรก็สวยหุ่นดีจริงๆ ลิซ่าเป็นที่รู้จักในเรื่องความผอมบาง แล้วก็ขาตรงไม่ใช่หรอ แต่ดูเหมือนว่าเธอกำลังออกกำลังกายอย่างหนักในช่วงนี้ แม้แต่ถุงน่องก็ยังขายหมด ฮ่าฮ่าต้องยอมรับว่าลิซ่าดูแลหุ่นได้ดีมากๆ เธอเคยผอมมากเหมาะกับสไตล์ของแบรนด์ซีรีน แต่ตอนนี้เธอก็เข้ากับสไตล์ของแบรนด์หลุยส์วิตตอง ฉันหมายความว่าเธอทำทุกอย่างได้ แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเธอเกิดมาเพื่อกับพร้อมเป็นหุ่นแบบนี้ ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ก็ยากที่จะสร้างกล้ามเนื้อ สัดส่วนเว้าส่วนโค้งให้เหมาะสม เธอมีรูปร่างที่เพรียวบางแต่ก็กระชับ ฉันชอบนะ ฉันชอบลุคของเธอในช่วงที่จัดงาน Celine Paris Fashion Week แล้วก็ช่วงแรกๆของงานบุลการี ยุคนั้นเป็นยุคที่ฉันชอบเธอมากที่สุด สัดส่วนของเธอจะกลายเป็นตำนาน ฉันรู้สึกโกรธเมื่อนึกถึงคนตามด่าเธอที่ใส่ชุดรัดรูปชุดนั้น โดยบอกว่ากางเกงชั้นในของเธอปักลาย นักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชน เธอดูสวยโคตรๆสวยงามมากจริงๆ ฉันเคยเห็นลิซ่าที่สนามบิน เธอโดดเด่นที่สุดเลยนะ เธอดูเหมือนกับตุ๊กตาจริงๆ เธอสวยดีนะ ฉันได้ยินมาว่า เธอกำลังคบกับลูกชายของประธานบริษัทหลุยส์วิตตอง ว้าว ร่างกายของลิซ่าน่าทึ่งมาก มันแปลกที่ฉันไม่รู้สึกว่าเซ็กซี่เลย ตามด้วยคอมเมนต์ตอบกลับที่เยอะมากๆค่ะ บางเมนต์ก็จวกแรงชี้ว่าเหมือนกันเลยบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เจอทั้งความคิดเห็นเชิงบวกแล้วก็เชิงลบปะปนกันไป ลิซ่าสวยมากๆเลย ลิซ่าจะกลายเป็นตำนานนะคะ ก็ถือว่ามีความคิดเห็นที่เยอะมากๆเลยค่ะ ก็บอกว่าหุ่นลิซ่าเป็นหุ่นที่แฟนๆใฝ่ฝันเป็นอย่างมากเลย หุ่นลิซ่าคือสาวร็อกสตาร์ และสื่อก็ปิดท้ายด้วยคำว่า เธอไม่ใช่แค่ร็อกสตาร์ แต่เธอนั้นคือระดับโลกแบบไม่มีเหตุผลประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยที่แม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ